เปลี่ยนที่กั้นแปลงผัก จากไม้เป็นอิฐ ไม้จะมีข้อดีคือทำเสร็จไว ข้อเสียคือส่วนที่ลงไปในดินจะผุ แล้วก็รากหญ้าก็จะเข้าไปในแปลงผักเรา ส่วนอิฐนี่ก็คือ เสร็จช้า รากหญ้า แทบจะไม่เข้าไปในแปลงผักของเรา ค่อยๆทำไป แดดร้อนวันนี้ ทำไปแล้วก็ถอนหญ้าไป มะเขือเทศ เราสามารถกั้นเป็นล็อกๆได้เลย ไม้เนี่ยมันจะเร็ว เราจะปลูกอะไรก็ได้ ลองดูได้ลองผิดลองถูกไป ถ้าเราอยากลองนะ ถ้า เราอยู่บ้าน เราอยากลองปลูกผักทำแปลงผักลองได้ แต่ถ้าใช้ดี ขอเป็น เป็น เป็นอิฐดีกว่า ถึงจะช้าแต่ชัวร์ ไม้ เร็ว แต่เราก็ต้องเปลี่ยนน่ะ